เกมเนี้ยคือพอเวลาเราเล่นโหมดออนไลน์เนี่ยเราจะมีสายให้เลือกเล่น <coughs> ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ มันก็จะเก็บ อี เอ็กซ์ พี เพื่อที่จะมาอัพสกิล passive คุณสมบัติต่างๆ หรือแม้กระทั่ง อัพอาวุธนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนคลาส อ่า หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเล่นปลดล็อกเราก็จะมีชุดเกราะให้เปลี่ยน อันนี้ ตั้งเล่น Assault เป็นหลักก็เลือกไปที่ Assault อันนี้ก็จะเป็นในโหมดของปืนนะครับ ว่าเราจะ ใช้ปืนอะไร เดี๋ยวเลือกเป็นโบว์หนักไป โอเค เรามาดูภารกิจกัน วันนี้จะเล่นเป็น พี วี อี นะครับ อันนี้ก็จะมีให้เราเลือก ระหว่างแบบโหมดยึดฐานป้องกันฐานนะครับ แล้วก็ทำภารกิจ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกต่อสู้ด่วน มันก็จะเป็นการสุ่มห้อง แต่ว่ามันก็จะได้โบนัส อี เอ็กซ์ พี มากขึ้น หรืออย่างด่านไหนที่เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเนี่ยแบบนี้ครับ อย่างนี้คือเคยเล่นด่านนี้ไปรอบนึง ถ้าเล่นมากขึ้นมากขึ้น ระดับความยากมันก็จะมากขึ้น ของรางวัลที่ได้มันก็จะมากขึ้น อ่ะเราสุ่มไปดีกว่า สุ่มหาห้องนะครับ ณ ตอนนี้ในห้องก็จะมีอยู่สองคน บนขวา บนขวาของจอเนี่ยจะบอกว่าเพื่อนใช้แพลตฟอร์มอะไร อย่างของผมใช้คอม อย่างคนที่จออยู่ในห้องเป็น PlayStation นะครับ อ้าว ขึ้นยานไปแล้ว นี่จะลุยกันสองคนจริงๆเหรอ เนี่ยครับ มาถึงเข้าเกมมาก็จะให้เลือกคลาส ว่าเราจะใช้คลาสไหน อย่างอันนี้ Assault ผมเลเวลสามแล้ว ก็เราก็เลือก Assault จุดเด่นของ Assault นะ ก็คือจะมี Jetpack อยู่ข้างหลังนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถถือปืนกลหนักได้ อ่า ตอนนี้ในห้องมีสามคนแล้ว อ่า มี Vanguard หนึ่ง จุดแรก อ่า
The Imperium's hammer rises to strike.
อ๋อ ฆ่า ฆ่าให้หมด
Their cry for help scatters into silence. Replenishing firepower. Be as an angel of death.
อย่างถ้าเราใช้ Jetpack แล้วเราเลือกจุดตกแม่นๆนะครับ มันจะ เพิ่มพลัง damage ได้เยอะมาก
Jump pack refueled. The Xenos infestation is steady.
โอ้เขาแพรรี่ไม่ทัน
Avenging angel at your disposal. Reloading.
จริงๆจากที่เล่นมาเนี่ยเหมือน Assault เนี่ยจะเหมาะเหมาะกับ การ
Into the breach once more.
พุ่งเข้าใส่ ศัตรูใกล้ๆมากกว่า เพราะว่า ปืนที่เขาพกอะครับ มันจะเป็นปืนปืนคลาสปืนพก ทั่วไป จะทำ damage น้อยมาก
For the Emperor! Auspex is picking up Empyrean emanations from that shield.
แต่ถ้าเกิด เราใช้ Jetpack แล้วเราพุ่งเข้าไปใส่ศัตรูเนี่ย
We can expect those heretics to use similar tactics against us.
ทำ damage ได้มากกว่า
Flip their callow plan on its head, remove the barrier, and let the Xenos skewer the heretics.
ภารกิจครั้งนี้คือหาวิธีทำลายโล่มิติวาร์ป อ่าเราก็เปิด
Wrath shall reign. Throwing frag grenade.
โอ้มัวมาก มัวมาก โอ้แพรรี่ไม่โดนเลย
Cell for all who Commencing reload. Replenishing firepower. I am the righteous storm.
เอ๊ะ เรามาถูกทางไหมเนี่ย ทำไมเพื่อนไม่ตามมา ใช่ไหม เออ มาถูก ต้องมาถูกสิ ถึงเราจะไม่เคยมาก็เถอะ
Swapping magazine. I am airborne ready.
ศัตรูในภารกิจนี้จะเป็น Tyranid นะครับ เป็นเหมือนแบบเอเลี่ยนต่างดาว Xenos นะครับ ในเกมจะเรียก Xenos Xenos เนี่ยจะเป็นคำจำกัดความของ อ่า สิ่งมีชีวิตที่เป็นต่างดาวสำหรับในจักรวาล Warhammer นะครับ
Flesh-bound meddlers! Your false emperor holds no sway here!
อย่างตัวนี้
Exorcise that apostate from existence!
ก็จะเป็น Chaos Space Marine ครับ ฝ่าย Thousand Thousand Sun นะ เป็นพวก Space Marine ที่ทรยศนะครับ แปดเปื้อน
Adapt and refocus! The traitor is the future. That obscene altar
ก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องมาจัดการ
must be cleansed. Together, brothers, we must cast out the blasphemous sorcerer! Show the heretics our will is stronger! Destroy it! We will prevail.
เก็บ เก็บ เก็บกระสุน เก็บระเบิดให้พร้อม
Sensing warfare signal. Is this the glory Magnus promised you?
เพื่อนกดแล้ว
My war gear is set to victory.
เก็บยาก่อน โอเค อ๋อ sniper ฮะ
Reloading magazine.
รีบจัดการแล้วรีบไปต่อ ในตามแมปนะครับ จะมีเหมือน drop pod ตรงนี้ครับ เอาไว้ให้เราเปลี่ยน loadout ได้ สมมุติเราตั้งค่าอาวุธ loadout มา เราสามารถเปลี่ยนได้ระหว่างการเล่น แต่อย่างนี้ผมอยากใช้ power source ผมก็จะยังไม่เปลี่ยน เปิดประตู โอ้โห <laughs> ข้างล่างนั่นคือศัตรูที่เราต้องสู้ใช่ไหม
Shadow dwells on maggots. Show them Emperor's might.
จัดไป
Another blasphemous curse.
เปิดให้เพื่อนได้เลยนะครับ
Expunge it and drop the load. We know what to do, brother. Let us see it done.
ตายซะ ตายซะ
Partial attention to the cyborg spear. Extermination has come, it seems.
จริงๆเวลาขึ้นแสงสีฟ้านะครับ เอ่อ เราจะสามารถกดแพรรี่ได้
The Emperor sees.
โอ้โห เต็มเลย นี่คือเหล่าทหารที่แบบเข้าร่วม Chaos <laughs> อ่า เนี่ยครับ ถ้าเราแพรรี่ได้ แต่ถ้าเป็นแสงสีแดงเราจะแพรรี่ไม่ได้
Codex of three feet.
โอ้ sniper
Reload.
เราต้องมายึดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำลายเลเซอร์
Terminator. No heretic.
โอ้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 ได้
Not let that obtuperating.
โอ้ อ่า เนี่ย ถ้าเป็นแสงสีแดงแบบนี้คือไม่สามารถแพรรี่ได้ ต้องหลบเอาอะ
Us with numbers.
เรียบร้อยครับ
Primitive tactics.
เติมกระสุน เจอยาก็ควรเก็บครับ
I am the righteous storm. The Apothecarion provides.
ชิบอ่า อือหือ กิ้งเลย
Jump pack refuel. We have it now!
โห
Cast down this apostasy!
ดูมันลากเรามาตัวตัวไกลมาก
Good work, brothers. What is a little sorcery to the righteous?
เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเห็น อ๋อ นี่
The traitor's jammer is
เนียนเนียน เนียนอยู่คนเดียว
Let us move.
อ่ะ ไปต่อครับ
War gear requisition. Threshold secure. Ready. I await you here. Go hither. Brother. Tyrannocyte spores! A just fate for the heretics! Leave the traitors to reap what they sow.
โห ทีละนิดมาครับ เต็มเลยฮะ ไปต่อ ถ้าอยู่ในระยะ jump pack เราสามารถเปิดได้เลย
The Imperium's hammer rises to strike!
นะครับ
Send Guilliman's regards to Grey. Gifts from the forge. Our vision.
อ่ะ
Commencing reload. Take Though I shall savor the cries of these heretics, let us not lose sight of our central objective. Avenging angel goes.
เอาให้ตายฮะ เอาให้ตาย อย่าให้เหลือ ชิบ อ่า หลบ หลบ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาจะยิง sniper มานะครับ
Fiery retribution.
อืม
I scatter your foul silt to the winds of time.
นี่ก็เล่น เล่นซะแบบไม่ดูเลือดเลยนะฮะ <laughs> เกือบตายแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราไม่ดูเลือด <laughs> ขอแค่หลบไปพ้นก็พอ
Wrath shall reign.
โอ้โอ้โดนแทงข้างหลัง
The Imperium keeps not.
บอกแล้วครับ เราเล่นเราไม่ดูเลือดฮะ เน้นเอามันไว้ก่อน เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้กระโดดมาดีนะหลบได้
I'm airborne ready.
โอ้โอ้โอ้
We are the nation of death.
โอ้ตายเลย
My blade hungers for revenge.
ต้องรอให้เพื่อนมาช่วยครับ
Brother, I am here.
<laughs> เราเราจะไม่หนีทัพครับเราต้องรอให้เพื่อนมาชุบ <laughs> โอเคขอบคุณมากบราเธอร์ ลุยต่อฮะ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว อันนี้แบบเหมือนเป็นศึกลุมกันมั่วเลยฮะทีละนิดสู้กับเท้าสั้นๆด้วยสู้กับ อันต้ามารีนด้วย
Jump pack refuel.
ในระหว่างที่เขายิงกันเราก็ แอบลอยเขาได้
The traitor tasted the Imperium's justice.
โอ้ยวิ่งเข้าไปโดนโดนตบ เรียบร้อยครับ
Xenos hunger is insatiable, but the Imperium is indomitable.
ใช่ผมต้องรีบหายาแล้ว
I am the righteous!
อ้าวยืนเฉยอย่างนี้ก็โดนสิครับ
Reloading! Avenging angel at your disposal.
เปลี่ยนอาวุธไหมไม่เปลี่ยนครับตอนนี้ <laughs> หายาอย่างเดียว โอ้ตรงนั้นเพียบ
Down we go, brothers, to the source of this corruption.
และเห็นเยอะๆก็อดที่จะพุ่งเข้าไปใส่ไม่ได้ด้วยนะ เรียบร้อยฮะ
Send Guilliman's regards to Cradle Magnus. I am airborne ready.
เฮ้ยหลบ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 
The Imperium's hammer rises! The stain of corruption is upon the enemy.
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
Reloading magazine. Our foes call for aid.
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เพื่อนหนีเพื่อนหนีไปไหนหมด เก็บยาก่อนครับเดี๋ยวต้องแอบรีเลือดแป๊บนึง
Healing wound.
โอเคครับ พร้อมลุยต่อ มา มา
Jump pack refueled.
เพื่อนไปหมดแล้วไม่เป็นไรครับผมได้ยาแล้ว สู้สู้ขัดใจฮะ
For the Imperium!
มา มา อืม เอาให้เละฮะ
Commencing reload.
อ๋อนี่มีเพื่อนใหม่เข้ามานะครับ อ๋อ สาย heavy ครับ จะแบกปืนหนักหนักมาก แต่ว่า มีประสิทธิภาพในการยิงสูงมากสำหรับสาย heavy แต่ว่าข้อเสียคือจะไม่สามารถมีอาวุธระยะประชิด
Whatever we face, brothers, we are prepared.
มาแล้ว มา มา อืม ไม่ได้หยุดหายใจ ไม่ให้หยุดหายใจเลย
All my arms cannot fight. Reloading back trapped. The machine spirit has stopped responding.
ฝูงศัตรูใกล้เข้ามา โอ้ เตรียมพร้อมฮะ
Seek out the proper console.
อืม ฆ่าให้หมด ฆ่าให้หมด รู้อย่างเดียวให้ฆ่าให้หมด สไนเปอร์
Avenging angel. The consoles slip into hibernation. We must rouse them properly.
ไปไหนละ
Is this the glory Magnus promised you?
เหมือนเขาจะบิงได้นะครับฝั่งเทาสั้นๆ เพราะว่าเป็นเคออสที่แบบเชี่ยวชาญเรื่องใช้พลังเวท
Fine work. The myth lives again.
แต่ก็ไม่ไม่ขนามือ อืม เรียบร้อย ไปกันต่อ
Stay close and sharp.
The Emperor's judgment will be delayed no longer.
มาอีกแล้วครับ มาก็เข้ามาสิ เข้ามาสิ อืม
The Emperor sees a
อืม บอยันหรอก sniper อืม ตัวแตกครับ
Firepower!
อืม
Refilling
อืม เรียบร้อย
Swapping magazine.
sniper นี่บางทีน่ารำคาญนะ เสียจังหวะ ไป เราไปกันต่อ
This corruption will lead us to the source. I am certain. The archenemy awaits. The armory will burn. Boons of the Imperium.
ไป ลุยกันต่อครับ ใกล้จบ แล้ว
That is the source of disruption.
อันนี้คือเหมือนเป็น
Investigation complete.
คนทรงร่างของ Lord of Change ฮะ
Sever its ties to
เป็นสัตว์ประหลาดของ Chaos God Pazin นะฮะ เราต้องยึดแท่นบูชานะครับ เพื่อไม่ให้การอัญเชิญสำเร็จ ต้องทำลายแท่นบูชาเนี่ย สี่จุด สี่จุดด้วยกัน และในระหว่างนั้นเขาก็จะเรียกเหล่าเท้าสั้นๆออกมาลุมเรา แล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห
It strikes at us!
หลบเก่งไปด้วย อ่ะ เรียกลูกน้องได้ด้วย โดนครับ อืม เอาให้เละ เอาให้เละ
Returning fire.
เรียบร้อยหนึ่งจุด
To victory! Brace for demonic bombardment.
เราต้องคอยหลบด้วยนะครับ เพราะว่า
Disrupting this altar.
ร่างทรงนี้เขาจะคอยแบบโจมตีเราตลอด
Avoid its foul altar contested.
Victory goes to the righteous, not the good. The demon host seeks our destruction.
เรียบร้อย จุดที่สองครับ ไปจุดที่สามกันต่อ เพื่อนก่อนเลย อืม ต้องคอยหลบวงเวทที่พื้นด้วยนะ จุดที่สามขึ้นไปข้างบน
Demon host engages your basest desires. I tire of their banality. War gear requisition. Stim shot injected. Negating altar. We must suffer the corruption a while longer. Avoid its searing lashes.
มาอีกแล้ว เตรียมตัวโจมตีแล้ว
Disengage.
อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปจุดที่สี่ครับ
Flimsy as your convictions.
เราจะรีบไปทำทางให้เพื่อนก่อน
Strikes at us!
จะได้ไม่เสียเวลา แต่ก่อน <laughs> เราต้องเก็บยารักษาก่อน อันนี้สำคัญมาก
It unleashes sorcery at us!
มาแล้ว โอ้ มาแล้ว โอ้ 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 โจมตีชุดใหญ่ โอ้ หลบ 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 อื้อหือ อื้อหือ
Demon returning fire!
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Resume the assault on that altar!
โอ้โหโอ้โห ชุดใหญ่ฮะ ชุดใหญ่จริง
Regroup and refocus. We sanctify what you have desecrated. The demon host seeks our destruction.
เรียบร้อยครับ จุดสุดท้าย อืม
Your affront to existence ends now, demon.
เรียบร้อยครับ การอัญเชิญไม่สำเร็จนะครับ เราขับไล่ได้ Mission Complete เรียบร้อยครับ